สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะในเรื่องราวของกิจกรรมเสริมนะคะและวันนี้เรื่องราวของภาษาไทยนะคะเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยากนะคะเรายังอยู่ในเรื่องของอะไรคะ เราอยู่ในเรื่องของอะไรคะลูก มรดกไทยนั่นเองนะคะและมรดกไทยที่เราเรียนรู้กันไปก็มีมากมาย หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โบราณสถานโบราณวัตถุที่คุณครูรัตนาสอนเด็กๆไปยัง สอนแล้วนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นในเรื่องของมรดกทางภาษานั่นเองนะคะโดยเฉพาะ วรรณกรรมที่เขียนไว้ตรง ผนัง พระอุโบสถ วัดโพนั่นเองนะคะก็จะเป็นเรื่องที่คุณครูนำมาฝากแล้วนั่นก็คืออะไรคะ ตากับยายหรือยายกับตาอะไรอีก นอกจากมีเรื่องนี้ยังมีอีกค่ะลูก อะไรคะนิทานเรื่องกระต่ายไม่มีหางจระเข้ไม่มี ลิ้นนะคะหรือจะเป็นเรื่องของเพลงกล่อมเด็กก็ยังมีเลยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เด็กๆทุกคนควรจะได้ ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เรามีอยู่นั่นก็คือเรื่องของมรดกนั่นเองนะคะก็บอกว่าเป็นของมีค่าเราต้องช่วยกัน รักษานะคะคนไทยทุกคนนะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ของมีค่าในท้องถิ่นเราก็ต้องช่วยกันดูแลไม่เฉพาะวัดโพนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูอยากจะฝากไว้และทีนี้ เมื่อเช้าคุณครูนันทริกาสอนเด็กๆไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ คำน่ารู้คู่มรดกไทยนั่นเองตอนนี้พร้อมที่จะเรียนหรือยัง ไหนใครคิดว่าตัวเองพร้อมแล้ว อ้าวไม่ยกมือไม่ไม่แอะยังมัวแต่เล่นตุ๊กตาอยู่ ตุ๊กตาเก็บก่อนดีไหมคะ ถ้าไม่เก็บคุณครูจะริบ เอามือลงค่ะ ยืนขึ้นดีกว่า เพราะหาความพร้อมให้กับตัวเองซะก่อนก่อนที่จะ เรียนหนังสือนั่นเอง ไหนชูมือซ้ายขึ้นสิคะ มือขวา ซ้ายขวาแข็งแรงหน่อยอย่าอืดอาดยืดจาดง่วงนอนหรือเปล่า ง่วงไหมคะ เด็กเด็กง่วงมากไหม ง่วงแล้วจะทำอย่างไร นอนหรือเปล่า ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับผมไว้ใส่เอวแรงแรง ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับผมไว้ใส่เอวแรงแรง แล้วหมุนออกไปรอบตัว แล้วหมุนออกไปรอบตัวจับผมไว้ใส่เอวแรงแรงไปสนุกกับเพลงนี้ดีกว่าค่ะออกกำลัง แกว่งแขนแรงๆจะได้หายง่วงด้วย แกว่งให้เข้าจังหวะค่ะย่ำเท้า
มาสิเด็กๆมา มาสิเด็กๆมา อย่ามัวช้ามาออกกำลัง
ร้องเพลงได้ช่วยกันร้องด้วยค่ะลูก
กางแขนกระโดดชูมือ กางแขนกระโดดชูมือ วิ่งหนีกิ้งกือซอยเท้าดีจัง ฝ่ายเจ้าลิงคิงคอง ฝ่ายเจ้าลิงคิงคองด้องด้องมองมองขอลองพลัง แต่เจ้านกกระยาง แต่เจ้านกกระยางขอกระโดดบ้างกระยางขาเดียว เจ้าช้างไม่พูดไม่จา เจ้าช้างไม่พูดไม่จาหัวเราะฮ่าฮ่าบอกว่าแล้วเชียว ช้างยักเอวไปมา ช้างยักเอวไปมาหัวเราะฮ่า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 เสียงดัง มดตะน้อยได้ฟัง มดตะน้อยได้ฟังหัวเราะไม่ดังฮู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  แล้วต่างก็จับมือกัน แล้วต่างก็จับมือกันหัวเราะดังลั่นฮ่าฮ่าฮูฮู กระโดดตบมืออีกที กระโดดตบมืออีกที 1 2 3 4 5 6 7 8 9เรานับถึง10
ร่างกายก็พร้อมหรือยัง พร้อมไหมคะ?